สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวแพทจะพาไปชมฝาท้ายไฟฟ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์เท้านั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยค่ะว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเซ็นเซอร์เท้านะคะ ก็จะใช้เท้าเตะแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็จะเปิดมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาปิดนะคะ ก็ใช้เท้าเตะเหมือนกัน สะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็จะมีกดตรงฝาท้ายนะคะ ก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับปิดนะคะ แล้วก็สามารถกดเปิดที่รีโมทได้อีกด้วยนะคะ แบบนี้เลยนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีปุ่มตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะกดแล้วก็ทำการล็อกไปในตัวค่ะ ตรงปุ่มนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดสองปุ่มนั่นเองจะเป็นการกดปิดธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นการกดปิดแล้วก็ล็อกภายในตัวด้วยค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ จะมีปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ภายในห้องโดยสารนั่นเอง เดี๋ยวแพทกดให้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็จะเปิดแบบนี้เลยนะคะ สะดวกสบายมากเลย นี่เลย แล้วก็ใช้เท้าเตะปิดนะคะ สบายมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูตัวอย่างกันก่อนได้นะคะ ทางร้านเรานะคะจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบตรงรุ่นนะคะ จะไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นเลย สามารถทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ พิเศษสุดๆเลย จากปกติราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เฉพาะ ห้า ท่านแรกลดเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ จำกัดจำนวนเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ขอย้ำเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ และอยากจะดูรถตัวอย่างก่อนนะคะ สามารถเข้ามาภายในร้านก่อนได้นะคะ ทางร้านเรามีรถตัวอย่างให้ได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้แพทต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพจกุนซือคาร์สปา แล้วก็ช่อง YouTube ให้แพทด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ